สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราสองแม่ลูกมีภารกิจสำคัญ นั่นก็คือไปเล่น Soft Play Area กันแต่ไม่ใช่พี่มิลลี่นะคะ พี่มิลลี่เขาโตแล้วไม่ค่อยอินกับ Soft Play แล้ว ตอนนี้เป็นทีมเดินช้อปปิ้งกับแม่มากกว่า แต่วันนี้นะคะเราพาน้องเมลิสาไปแทนค่ะ ไม่ได้ไปนานแล้วนะทุกคนน่าจะประมาณ 2-3 ปีได้มั้งรู้สึกเหมือนแก่ขึ้นไปอีก 10 ปีเลย แต่ก่อนที่จะไปให้ลูกเล่นสนุก เรามีภารกิจจริงจังแทรกอยู่ด้วย นั่นก็คือการแวะไปที่ Post Office เพราะว่าหม่อมต้องเตรียมเอกสารเพื่อไปขอใบสูติบัตรสัญชาติไทยให้น้องเมลิสาที่ลอนดอนค่ะ เข้าเรื่องจริงจังกันหน่อยค่ะเผื่อมีเพื่อนๆคนไหนกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการขอสูติบัตรไทยให้น้องๆที่เกิดในอังกฤษ หม่อมจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มแรกหม่อมอีเมลไปที่สถานทูตไทยประจำอังกฤษ เข้าไปที่เว็บไซต์แล้วก็เลือกติดต่อแผนกทะเบียนราษฎร์ จากนั้นก็นัดหมายเพื่อขอยื่นเรื่องเลยค่ะ เจ้าหน้าที่สถานทูตอีเมลกลับมาแจ้งให้เราเตรียมเอกสารดังต่อไปนี้ มีรูปถ่ายลูกขนาดพาสปอร์ต1ใบ ซองจดหมายขนาด A4 แบบแข็งลงทะเบียนพิเศษขนาด 100 กรัม แต่ที่ Post Office เนี่ยไม่มี100 กรัมค่ะทุกคนมีแต่ 500 กรัม ค่าใช้จ่ายประมาณ 9 ปอนด์เขาไม่มีซองแข็งนะคะ เป็นซองแบบพลาสติก หม่อมก็เลยซื้อซองแข็งสอดใส่เข้าไปไม่รู้ว่ามันจะ work หรือเปล่า เอกสารที่ต้องใช้เพิ่มเติมก็มีใบทะเบียนสมรสถ้าจดที่อังกฤษต้องแปลและรับรองด้วยนะคะ บัตรประชาชนแล้วก็พาสไทยของแม่ที่ยังไม่หมดอายุ สูติบัตรและพาสอังกฤษของลูกพร้อมสำเนาสูติบัตรไทยของพี่มิลลี่กรณีมีพี่น้องพาสอังกฤษของพ่อ และต้องไปยื่นเองเท่านั้น พ่อแม่ลูกต้องไปพร้อมกันไม่สามารถทำออนไลน์ได้ค่ะ ใช้เวลาดำเนินการประมาณ 5 วันทำการ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมเราขอพาสปอร์ตไทยในวันเดียวกันไม่ได้ เพราะว่าเลขบัตรประชาชนของลูกยังไม่ออก ต้องรอสูติบัตรมาก่อน <sighs> อยากทำให้จบๆวันเดียวกันค่ะทุกคน แต่ว่าระบบเขาว่าไม่ได้ก็ต้องตามนั้นเนาะ ใครที่อยากติดตามเรื่องของการขอสูติบัตรไทยในอังกฤษนะคะ หม่อมจะมาอัปเดตตอนที่ไปลอนดอนจริงๆอีกทีนึงเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เยอะไหม เยอะไหม